สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้สิพามากินซุปหน่อไม้จ้ะ ซุปหน่อไม้ แล้วก็แกล้มบักเขือขื่นพี่น้อง แกล้มบักเขือขื่น ซุปหน่อไม้มื้อนี้ก็สิมีผัก มีบักแตง มีผักกาดหิน มียอดมะระ มียอดผักไทรนะพี่น้อง มีบักถั่ว แล้วก็ยอดบักกอก เข้ากันแฮงเด้อค่ะนี่ มา เริ่มกันเลยเนาะค่ะเนาะ หิวแล้ว
มาพี่น้อง หิวข้าวแล้วบาดนี้
เริ่มเลยค่ะ เริ่มเลย
มาครับ มา เชิญเด้อพี่น้องเด้อ
มากินนำกันเด้อจ้า
มากินนำกันเด้อครับ มา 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 โอ้ กล่อง
คำใหญ่ยังแซ่บพี่น้อง คำน้อยมันบ่แซ่บ
เอาเหรอ แต่จะสมัยพี่น้องเอ้ย ตอนน่ะ ตอนไหนตอนนี้แล้วจะมา
เอาตามเจ้าของมักเลย บักเขือขื่น เมี่ยง โอ้ย จะเข้ากันแฮง
ก้อยบักเขือขื่นพี่น้อง บักพริก หอม กันพี่น้อง สดดี
ผักหลายๆ แซ่บ
ไปกินเลย กาดหิน กวางตุ้งบ่ กาดกวางตุ้งเนาะ ซอสสดเลยพี่น้อง ครับใจ พริกพี่น้อง นี่เนาะ
มะเขือก็ปลูกเองเลยค่ะพี่น้อง สวนเจ้าของเต็มเลยหลังบ้าน
น้ำประกอบ มันงามดี
ครับ เป็นดังยัง ผักกาดหิน แมงยอดผักไซพี่น้อง
มันบักกอก
ขมอำลำดีเนาะ
กิ
นบักเขือขื่นเนาะ
แซ่บ
หยังแซ่บ สดคำใหญ่ หนูแฮงก้มหน้าก้มตากินเนาะ หมู่กินก็แซ่บเลยพี่น้อง คนหน่วย
ขึ้นพี่น้อง เข้ากันดีดี
แล้วก็ สดเข้ามาเลย แซ่บ
สอง
หน่อมะระ หน่อผักไซ
ใส่ครับ ใส่เลยพี่น้องเอ้ย
ซดน้ำเลย ต้องออดปิดท้ายเลย จ้ะ โอ้ย อย่างบ่เหลือเลย แซ่บแฮง
ผมครับ โอ้โห
โดนๆ ได้กินนะพี่น้อง แซ่บ
เออ พี่น้องเอ้ย
เกลี้ยงเลยพี่น้อง แซ่บหลาย
เข้ามา
หิว กินแบบบ่ได้ลืมหูลืมตาเลย
อ่ะ
แซ่บ
แซ่บเนาะ พี่น้อง ซุปหน่อไม้
อ่ะ พี่น้อง มื้อนี้กินซุปหน่อไม้ เบิดแอดแลดเลย แซ่บหลาย ขอบคุณพี่น้องที่รับชมไอ้คลิปดีๆ ของพวกเฮาเด้อค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งเด้อจ้ะ เพื่อว่าจะได้บ่พลาดคลิปดีๆ ที่ช่องพออยู่ Paw Gin จะนำลงเนาะค่ะ มื้อนี้ลุงออดกับป้าจู หรือไอ้ออดกับน้องจู ก็ขอขอบคุณขอบคุณ แล้วก็ขอลาไปแค่นี้เนาะจ้ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีจ้า